สวัสดี
ครับผม
นี่ครับเมื่อวานไปห้างมาแล้วก็ไปซื้อนี่มาเป็นยาสีฟันที่แบบว่ากดปุ่มแล้วมันแปรงเอง <laughs> เอาตรงนะผมคิดว่าแม่งแบบว่าโคตรปัญญาอ่อนแต่อยากซื้อแบบว่ามันเป็นความฝันวัยเด็กเหมือนกันนะอยากมีเนี่ยแต่แม่ไม่เคยซื้อให้เพราะว่ามันไร้สาระเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าเป็นไง กดแล้วแม่งสั่นเว้ยลองดูกัน แม่งแค่สั่นๆเฉยๆอะที่เหลือก็แปรงเองเหมือนเดิมปกติ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขออัปเดตห้องนอนก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้คือห้องนอนนะครับม่านยังไม่มีนี่คือผ้าห่มนี่อันนี้ผมก็เจาะของผมเองนะครับเจาะเจาะเจาะบอกเลยว่าพรุนน่ะบ้านนี้แบบว่ารูพุนสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ข้างล่างทำข้าวกันอยู่นะครับเฟิร์นทำข้าวอยู่ แม่ครัว แม่ครัวตัวป่วน
โน่นตัวปวดอ่ะ
ช่วยแม่ทำข้าวเหรออ้าวอ้าวอ้าวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตกกระบาดนี่คือครัวที่ทำทำแบบจริงจังครั้งแรก
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทำเมนูอะไรตอนเช้านี้
โน่นเลยค่ะ breakfast นะคะ
ไปเบิ่งกันเดี๋ยวจะไปเบิ่งกัน <laughs> อ่าอันนี้ก็เพิ่มเติมครับเป็นประตูห้องน้ำเมียของช่างช่างที่มาทำบ้านมาวาดให้และนี่คืออาหารเช้าของเรา ตริง โอ้โห โคตรเท่ครับน้องๆอ้าวแล้วคุณไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ทำไม
ก็ยังไม่หิวอ่ะ
อะไรไม่กินข้าวเช้าได้ไงอ่ะก่อนกินข้าวมาดูหิ้งไอ้ดิวมันถ่ายไปแหละแต่อยากให้ เอ โอ ได้ดูนะครับผมอันนี้คือหิ้งที่ผมสักการะบูชานะครับผมนี่ด็อกเตอร์สเตง สุดยอดไหมครับว่าข้อสุดยอดเลยไหมนี่ด็อกเตอร์สเตง ใช่ไหมอ่ะกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวไปทำงานแล้วนี่ก่อนกินข้าวดูนี้ครับผมเป็นไฟตรงนี้เป็นไฟที่ผมเอาเอามาผูกไว้นะครับเป็นรูปจักรวาลต่างๆสามารถเปิดได้ตรงนี้ตึง กระพริบได้ตึง เนี่ยมันใส่ถ่านนะครับผมอันนี้ อร่อย
มันก็แค่ไข่ทอด
มันได้ feel
นะกินหมดไหมน่ะ
รู้อะ เย้โอเคครับผมวันนี้ผมก็ไปทำงานเหมือนเช่นเคยนะครับผมแต่ที่แตกต่างไปก็คือบ้านใกล้สุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามีถ่ายคลิป ohana กันสองคลิปนะครับมีคลิปสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมโอ้สุดยอดไปเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ยังยังติดตาม ohana อยู่ยังชอบในผลงานของ ohana อยู่นะครับ และเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของผมบ้างนะครับ ลุยเย้ทุกคนครับวันนี้ที่ผมรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับผมเมื่อกี้มีรถมาส่งของนะครับแล้วก็รู้สึกว่าของนี้หน้าตาคุ้นๆนะครับเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนั่นก็คือแดนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพีพีเลสซิ่งเป็นไงล่ะ
เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว กูให้เขาสลักชื่อไปแล้วเราก็ส่งมานั่นเอง มึงขอไว้ตั้งแต่ปีปีไหนนะ
อุ้ยหลายเดือนหลายเดือน
เออนานอยู่ใช่ไหม
เออหลายเดือนเลยมันส่งแล้วว้ายกูจะแกะดูซิว่ามันเป็นอย่างไรอืมอืม
อยากเห็น
นี่ครับนี่ครับใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์มันจะเปิดมาของ ดี โอ Story
เออ AO Story ชัดเจน
AO Story
อ๋อ
ต่างเลยรุ่นเก่ารุ่นเก่าเป็นอย่างนั้น
อ้วนใหม่สวยกว่าวะ
นะ
เออ
มันดูหรูหราดูฮารุฮารานี่อันนี้คือรุ่นเก่าครับผมอันนี้คือรุ่นใหม่แตกต่างกันสุดยอดเลย
มันดูแบบว่าเป็น
อุ้ยสวยอ่ะอยากได้มึงอ่ะ
เฮ้ยไปกด subscribe
ชอบแอสเซลแรงค่ะ
อยากได้อุ้ยได้แล้วครับโอเคขอบคุณทุกคนมากที่กด subscribe ช่วยกันนะครับไปตามตามเพื่อนมาช่วยกันกดด้วยแล้วกันนะครับแก๊งสุดปอกของเราเอายังไงเดี๋ยวผมเอานี่ไปประดับบ้านนะครับขอบพระคุณมากทุกคน เย้ ตอนเนี้ยทั้งหมดอ่ะกูอะมั่นใจสุดๆว่ากูไม่ได้ใกล้ชิดกับแม่งแน่นอน
อืม
นึกออกไหมแต่แม่งแต่กูเป็นคนแทงมันไงจังหวะมันถอดแมสแล้วกูแบบไปอยู่อย่างเงี้ย
ไกลที่สุด
ใช่ก็เลยทุกคนอาจจะหลอนเพราะนั้นตอนนี้มีสองเวคือหนึ่งเรารอให้เด็กคนนั้นตรวจแล้วก็ติดหรือไม่ติด
อืม
แน่นอนยังไง
ถ้าติดเข้ามาอีกทีนึง
ใช่ แต่ระหว่างเนี้ยทุกคนต้องถ่ายสี่ขีดกันไปก่อนทุกคนต้องถ่ายคลิปตูนทั้งหมดเลยเพราะกูไม่อยากให้ให้มันให้มันเสียเวลานี้ไปไงมันเสียเวลามากๆเว้ยมันไม่ทำอะไรเลย นะ หนึ่งอาทิตย์สำหรับการที่ไม่มี
ไม่ได้ฉีดยา ไม่รู้อ่ะไม่มั่นใจอะไรเนี่ยมองไม่เห็น
ที่
มันอาจจะมันคงคงมีทางไหนเข้าได้มันคงเข้าไปอ่ะมันเรามองไม่เห็นอ่ะ
ไม่หรอกครับ
ไม่มีกูคนเดียวดีกว่าแบบหยุดทั้งออฟฟิศไอ้เหี้ยมันเสียเวลาโคตรๆเลย
มึง
กูกลายเป็นตัวเสี่ยงเฉยเลยอ่ะกูไปยิบหายเลยว่ะเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันอยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นเพียงฝันยังไม่ไกลบ๊ายบาย
ไม่อยู่ไม่อยู่ แต่ก่อนนะ
อ้าวบ๊ายบาย เฮ้ยเซ็งว่ะอ่าโอเคครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในรถคนเดียวแล้วคือเมื่อเช้านะครับมีเด็กฝึกงานเด็กฝึกงานคนใหม่นะครับมาจากจังหวัดอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับผมมาเสร็จปุ๊บเข้าออฟฟิศมาแล้วก็มานั่งเก้าอี้นะครับและทีนี้ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็ ได้บอกให้อองตองไปหยิบที่แยงจมูกมานะครับผมผมก็ถามน้องมันว่ามึงเคยตรวจหรือยังบอกไม่เคยโอเคผมก็ใส่แมสอะไรเรียบร้อยนะครับน้องมันก็ถอดแมสออกมาลงก็แทงจมูกมันแล้วทีนี้ก็เอาไปตรวจผมก็ใส่แมสกลับมาหน้าคอมเหมือนเดิมนะครับทีนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีเองครับผมไอ้จื้อก็เดินลงมามาเห็นว่าน้องคนนั้นเป็นสองขีด ชิปหายเลยครับทีนี้ผมก็เลย บอกไอ้น้องเด็กฝึกงานคนนั้นว่าเออมึงต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยไปตรวจให้แน่ใจแล้วค่อยว่ากันว่าว่าเป็นยังไงแล้ววันนี้จะมีถ่ายโอน่าสองคลิปก็คือมีคลิปเล่นหนึ่งคลิปแล้วก็คลิปมีคลิปลูกค้าด้วยหนึ่งคลิปนะครับผมการที่ถ่ายคลิปลูกค้าแล้ว ohana อยู่กันไม่ครบเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับแต่ผมจะปล่อยให้บริษัทปิดตัวไปเฉยๆเจ็ดวันโดยที่รอผมคนเดียวว่าผมติดหรือเปล่าอ่ะกับการที่ผมออกมาจากออฟฟิศแล้วแล้วให้เพื่อนทำงานกันต่อจะดีกว่านะครับเพราะผมน่าจะเป็นสุ่มเสี่ยงคนเดียวที่เสี่ยงสุดๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะก็มีอองตองมีจื้ออยู่นะอยู่ข้างล่างด้วยกันนะครับผมแต่ทุกคนก็ใส่แมสกันหมดผมก็ใส่แมสนะแต่ผมเป็นคนแยงจมูกมันไงผมได้ใกล้ชิดน้องคนนั้นมากที่สุดนะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะน้องเขาจะติดจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือว่าเครื่องมีการผิดเพี้ยนอะไรนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าเครื่องไม่ผิดเพี้ยนหรอกเพราะมันเห็นขึ้นมาเป็นสองขีดนะครับก็เลยต้องให้น้องไปตรวจที่โรงพยาบาลไปก่อนดังนั้นผมก็ต้องปล่อยให้เพื่อนทำงานกันไปแล้วผมก็ต้องออกมาอาจจะต้องกักตัวอยู่บ้านเลยแหละนะครับอันนี้มันก็คือการกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมอะรู้สึกตัวเองได้เลยว่าผมไม่ได้ใกล้ชิดกับมันแน่นอนจังหวะที่ผมแยงจมูกผมว่าปิดแมสอย่างดีพอปิดเสร็จปุ๊บตรวจปุ๊บผมก็ล้างมืออย่างดีฉีดอย่างดีนะครับพอรู้ว่าน้องมันขึ้นสองขีดโอ้คนนี้ผมก็ฉีดหนักเลยฉีดทั้งออฟฟิศหนักเลยนะครับก็หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงนะครับผมผมก็เขาเรียกว่าการไว้ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าเป็นห่วงสบอนด้วยสบอนก็มีลูกไอ้ป้องก็มีลูกกลัวกลัวหลานจะเป็นอะไรเพราะนั้นก็นั่นแหละตามนั้นครับต้องโทรบอกน้องเฟิร์นก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณ
ว่า
มีเรื่องแย่ๆมามาแจ้งข่าว
อะไรอ่ะ
<coughs> น้องฝึกงานคนที่มาใหม่วันนี้ใช่ไหมพี่เป็นคนแยงจมูกให้แล้วทีนี้มันขึ้นสองขีด
เชี่ย
อ่าใช่แล้วทีนี้เพื่อนๆก็ไม่ค่อยสบายใจกันก็เลยพี่ก็เลือกที่จะแบบว่าจะปิดออฟฟิศดีหรือว่าพี่หยุดคนเดียวดีก็กลายสรุปแล้วก็คือพี่ต้องหยุดคนเดียวให้เพื่อนทำงานกันต่อพี่ต้องมากักตัวที่บ้านเพราะฉะนั้นคุณก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่จะต้องอยู่ในห้องดำตลอดเวลา
อือฮะแล้วมันไม่มีอาการอะไรใช่ไหม
บ้าเพิ่งเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
โอเค โอเคครับผมเรื่อง sad sad โอเคผมจะผ่อนอารมณ์ตัวเองแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วผมจะมาถ่ายคลิปเปิดแล้วก็มาทำงานที่ออฟฟิศในระหว่างที่ผมถ่ายคลิป ohana อยู่นั้นน่ะผมจะส่งคนดูให้ไปดูคลิปที่น้องเฟิร์นถ่ายเอาไว้เมื่อ สามสี่ วันที่แล้ววันที่ผมไปอยู่ศรีสะเกษหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับผมคลิปต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของผมในช่วงเวลาของการกักตัวแล้วกันนะครับผมจะถ่ายให้ดูตลอดจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้คลิปนี้นะครับผมหลังจากที่ทุกคนรู้แล้วว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไงผมจะให้ทุกคนไปดู vlog ของน้องเฟิร์นนะครับผมเฟิร์นน้องเฟิร์นได้ vlog เอาไว้ประมาณ สามสี่ วันในวันที่ผมไปอยู่ศรีสะเกษนะครับผมไปดูกันว่าน้องเฟิร์น vlog เป็นยังไงบ้างกับการอัปเดตบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันครับเย้
อ่ะเมื่อกี้ก็คือพี่อาร์มนะคะเขาได้เดินทางไปถ่ายงานเหมือนที่บอกในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าพี่ๆเขาไปถ่ายงานที่ศรีสะเกษไปถ่ายอ่า X กับไทบ้าน The Series นะคะและทีนี้เราก็อยู่กันกับหมาหนึ่งตัว ก็อยู่กับลูกชายนะคะสองคนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีสมาชิกมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเฟิร์นไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว <laughs> บ้านใหม่นะก็แบบเออนิดนึงต้องหาเพื่อนอยู่เพราะว่าบ้านมันใหญ่เกินไปแบบว่าเดินไม่ทั่วไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วส่วนวันนี้ในบ้านนะคะก็จะมีช่างนะคะที่เขายังจะต้องมาทำนี่ก๊อกน้ำนะคะแล้วก็ก๊อกน้ำหลังบ้านเฟิร์นขึ้นไปข้างบนมาเมื่อกี้แล้วก็ลงมาอ่ะพี่ช่างหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> โอเคส่วนเฟิร์นก็จะมีเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะให้มันเข้าที่เนี่ยพวกอะไรอย่างเงี้ยมันยังแบบมีรกอยู่บ้างนิดนึงก็เดี๋ยวจะเก็บให้เข้าที่นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเฟิร์นก็พอดีก็พี่อาร์มไม่อยู่ใช่ไหมเฟิร์นก็เลยแบบจ้างเด็กๆมานะคะทุกคนอย่าไปบอกพี่อาร์มนะก็แบบเออไปจ้างเด็กมานะคะเดี๋ยวก็รอรอน้องเขามาถึงก็จะมาดูแบบเหมาเขามาเลยนะแบบ สามสี่ วันเลยจนกว่าพี่อาร์มจะกลับนะคะก็เหมาเด็กมาอยู่ด้วยโอเคเดี๋ยวรอน้องเขามาแล้วก็ไปดูกันว่าเป็นใคร สวัสดีค่ะอันนี้มาทำอะไรคะปูย่าใช่ไหมคะเย
เดี๋ยว้จะลงหญ้าแต่ว่าเดี๋ยวเททรายก่อน
อืมเราจะมีหญ้าอันเขียวขจีเห็นพี่อาร์มบอกว่าจะมีปูหญ้าแล้วก็ก๊อกน้ำแล้วก็ไฟไฟขาวไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดตอนไหนเดี๋ยวเฟิร์นจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะตอนแบบพวกพี่ๆเขาทำเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้เราจะคุยกับใคร ในที่สุดก็มีเด็กนะคะที่เฟิร์นจ้างมาน้องเขาก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่างที่เฟิร์นบอกไปคืออย่าบอกพี่อาร์มนะเพราะว่าเฟิร์นเหงาจริงเฟิร์นอยู่ไม่ได้ก็คือแบบเหมาน้องเข้ามาแบบสามวันสี่วันเลยนั่นก็คือตะดา <laughs> จักรแหล่นะครับ
ขนมเต็มปากอุ้ยหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
โอ้โหเน่าแบบเน่ามาก
น้องมากเลย
คนอะไรดูเลยสี่โมงเย็นแล้วเนี่ยยังไม่อาบน้ำเลย
อุ้ยอย่าไปบอกเขาดิแค่บอกว่าไม่ได้อาบน้ำก็เกินไปแล้วนะนี่บอกเวลาเขาอีก
แปรงฟันยัง
ยัง
โอเคจบ number one นี่นะคะก็เอาไอ้ตอแหลนมาอยู่ด้วยนะคะจากช่องแจนแจนเป็นเด็กเอ็น
เป็นเด็กเอ็น รับบทเป็นเด็กเอ็น
เพราะว่าพอตอนแรกที่เฟิร์นรู้ว่าแบบพี่อาร์มเขาจะไปต่างจังหวัดกันอะแบบทักหาไอ้แหลนเลยแบบเอามาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
รับบทเด็กเอ็นนะคะ
ใช่แล้วข้าววันละจานพอก็ดูแล้วแบบช่องแจนแจนก็อาจจะเปลี่ยน location ไหมมีไหม
แน่นอนบ้านเขาเราเท่อยู่แล้ว
มีแน่นอนก็ไปติดตามกันดูนะครับส่วนเฟิร์นก็นี่นั่งแพ็คสบู่รอสบู่มาส่งแพ็คของ
ทำของเขาพังก็จะช่วยเขาทำไม่ใช่ทำของเขาพังเลยแล้ว จะช่วยเอาน้องเราเออมันก็ไม่ยากนี่หว่าเรียบร้อยพี่เฟิร์นมันขาด
นี่นะคะเราก็แบบจิบกันเบาๆเย็นนี้เราเป็นวัยรุ่นเป๊ปซี่
ไฮโซ
แล้วคือแบบเออ
กินเป๊ปซี่กับแก้วไวน์
ไม่ใช่แบบดัดจริตหรืออะไรนะไม่มีแก้วค่ะที่บ้านคือยังไม่มีจานชามไม่มีแก้วไม่มีช้อนไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีอันนี้อยู่ก็เลยเอามาใช้ก่อนนะคะ
ไฮโซ
หญ้าหน้าบ้านก็คือพี่เขาเพิ่งขับรถออกไปเมื่อกี้น่าจะไปเอาหญ้าหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ก็นี่ เขาบอกว่าต้องปูทรายก่อนเนี่ยค่ะ เขาก็มาปูให้พื้นมันเสมอกันแหละ มั้งไม่รู้ เข้าใจเองคนเดียว ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนนี้ที่คือหญ้าเสร็จเลยแล้วกัน ตอนนี้เพิ่งก็จะไปนั่งแพ็คสบู่ก่อนนะครับ โอเค ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็ได้เวลาอาหารเย็นของอัลฟา ลงมานั่งคอยข้างล่างเร็ว เออ คอย ยังยัง
โซเดียมว่า
กิน อัลฟาก็ยังมีแบบว่างงๆกับบ้านใหม่อยู่นะครับ อ้าว ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับเอาของมาส่งครับผม
สมาชิกเจนเจนมาอีกแล้ว นี่อ๋อ
เอาไปไหนไหนล่ะ
อาบน้ำ เพิ่งตื่นเหรอ เจนคุง
ตื่นนานแล้วแต่เพิ่งเอาของให้พี่ๆเขาเสร็จพี่ๆเขาลืมของ
อ่า <laughs> อัปเดตนะคะ ปูหญ้า ตอนนี้ก็คือลงดิน ที่เขาลงทรายแล้วก็ลงดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงหญ้า เร็ว นี่เขาปูหญ้าให้น้องเนี่ย <laughs> ใจเย็นก่อน หญ้านี้ดีจริงๆแม่ หอมมาก <laughs> แล้วมีสาวปูหญ้าให้อ๋อเหรออ๋อเหรอ <laughs> นั่งลง นั่งลง เออ เก่งมาก นั่งดูอย่างเดียวพอ นี่ก็จะเสร็จแล้วครับ เอาฟ้า อย่า no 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 โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ ก็มืดแล้ว แล้วก็นี่หญ้านะคะ ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ มีที่ให้อัลฟาวิ่งเล่น แล้วก็ตรงนี้เว้นไว้ เพราะว่าเห็นพี่อาร์มบอกว่าจะเทปูนนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเอาไว้เผื่อแบบอาบน้ำอัลฟาอะไรเงี้ย ตรงนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ำคืนนี้เราจะมีอะไรกันบ้าง
อยากมีทีวีอ่ะอยากมีทีวีอ่ะ
เดี๋ยวก็มาแล้ว ต้องรอก่อน
อ๋อมีมีทีวีข้างล่างด้วยเหรอ
มีนี่ไง ตรงนี้ใหญ่ๆเลย
อ๋อนึกว่ามีแต่ข้างบน สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราช่อง
สองคนใจใจ
Channel มายึดช่องพี่อาร์มแล้ว
ใช่เรามีครัวที่สวยงามแล้วทุกคนต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามไม่ใช่ ไม่ใช่เรามาอยู่เป็นเพื่อนพี่เฟิร์น
ขอบคุณทุก ใช่ทำอะไรพี่แหลม
ปลาร้าอยากกินแซลมอนกับปลาร้าแต่ว่าเครื่องมันไม่ครบอ่ะ
จริงเหรอ แล้วใส่อะไรบ้างอ่ะ
ก็ใส่พริกป่นกับปลาร้าแค่นั้นแหละ
เป็นแจ่วอย่างเงี้ยเราไปดูกับข้าวของเราในวันนี้ดูดิโอ้ย
คือแบบงงมากร้านไม่มีตะเกียบไม่มีแบบซอสโชยุไม่มีวาซาบิให้กูเลยกูกินกับอะไรครับเนี่ย
เออ ก็เลย
ต้องกินกับปลาร้า เป็นครั้งแรกแล้วที่จะกินแซลมอนกับปลาร้า
งงว่ะ ซูชิก็ยังไม่มีวาซาบิเลย
เอองง
นี่ซีฟู้ดสูตรพี่เฟิร์นนะครับผมพี่เฟิร์นเป็นคนเท
ใช่แล้วก็เป็นเป็นสูตร <laughs> ใช่
<laughs> พี่คนพี่เฟิร์นเป็นคนเทใส่ถ้วย
เออ มันเป็นสูตรเซเว่นอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
อืมอร่อยอันนี้อร่อย
เห็นไหมบอกแล้วว่าอร่อยแต่ซูชิกูเนี่ยกูจะกินกับอะไร
<laughs> ไม่มีไม่มีวาซาบิ
โอ้โห
แซลมอนเรายังกินกับปลาร้าเลยซูชิก็นำปลาได้ปลาเขียวก็ได้ไม่รู้
จริงเหรอ จริงเหรอวะ โอเคทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกินปลากันก่อนนะครับไป
อ๋อคนคิง
เอ้ยก็หลังจากนะคะที่กินข้าวทำอะไรเสร็จแล้วก็เล่นกับอัลฟาแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็คือเริ่มง่วงแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็มีไอ้ตะแหลนนั่งทำงานอยู่ข้างล่างนะคะ ภารกิจวันนี้ก็มีเท่าที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะพูดว่าอะไรวะ <laughs> เออ นั่นแหละ ภารกิจวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเฟิร์นก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันว่าพี่อาร์มไม่อยู่เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ไป วันนี้ก็เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนฝันดีครับ Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่อีกหนึ่งวันนะคะ ก็วันนี้คือตื่นเช้า เพราะว่าเรามีหน้าที่คือต้องให้ข้าวเจ้าหมาในทุกๆวันในทุกๆเช้าตอนเก้าโมง แต่ว่าวันนี้เราจะพาอัลฟาไปเดินเล่นกันก่อนระหว่างที่รอข้าว พร้อมไหม จะพาน้องลุยสนามหญ้าแต่ว่าไม่มีสายจูงนะ อะไร มานี่ มานี่ ไป ลงสนามหญ้าตุ้ม <laughs> โอ้โห คุมโทนยันหมาค่ะบ้านเนี้ยบอกเลยน้องชอบหรือเปล่า ไปไหนอะมานี่แล้ว เขาก็ยังไม่ชินนะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่าสำรวจอะไรแบบอย่างอื่นไปทั่ว สวยอะก็ยังปูไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมีตรงนี้ด้วย เผื่อใครถามนะคะว่าแบบอัลฟาอายุเท่าไหร่แล้ว ก็คือน้องห้าเดือนแล้วนะคะ โตไวมาก อายุน้องห้าเดือน แต่ว่ามาอยู่ด้วยกันนี่ประมาณสามเดือน ใช่ไหม คอยนั่งลง โอเค ระหว่างที่ให้เขาเดินเล่นเสร็จก็จะต้องมาทำความสะอาดก่อนเช็ดตัวเช็ดเท้า เข้าใจไหม <laughs> ดูเดี๋ยวเขาทำและนี่ก็คือข้าวของอัลฟาไป กินข้าว <laughs> กินข้าวต้องทำยังไง ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง นี่ ไม่ต้องบอกเดี๋ยวนี้เก่งมากลงมาข้างล่าง นั่งนี้ นั่งนี่เร็ว เออ นั่งลง คอยยัง กิน <laughs> มีแบบว่าแผ่นแผ่นสะดุดนิดนึงวันไหนเฟิร์นแบบตื่นสายก็เป็นพี่อาร์มนะลงแบบมาเล่นกับเขามาให้เข้าฟ้าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเฟิร์นก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้ที่บ้านหลังนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะไปภารกิจอีกภารกิจหนึ่งของเราวันนี้ก็คืออาบน้ำเจ้าหมาโดยมีพี่เลี้ยงตะแหลนที่เป็นพี่เลี้ยงทุกอย่าง เป็นทั้งพี่เลี้ยงคนแล้วก็พี่เลี้ยงหมา
ว่าน้ำเหรอ อาบน้ำแป๊บนึง ไอเด็กกลัวน้ำโอ้ยน้ำค่ะมัมเอาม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 า
โอ้ย
มา ทำไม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 เป็นหมาบ้านแล้วเป็นหมาบ้านแล้วเป็นหมาบ้านแล้ว
จ้าดาใครมาบ้านเราเนี่ย
บอกดิคืนนี้หนูจะนอนที่นี่เลยบอกดิ
AO Story X เจนเจน X พีพีเลซี่
พีบีเลซี่
มันนอนกับอาร์ตเนาะ
วันนี้หนูจะให้พี่เฟิร์นเป็นคนทำอาหารให้เฟิร์นกินแต่หนูจะเป็นคนยืนบอกว่าทำยังไงแต่พี่เฟิร์นต้องเป็นคนทำ
ว้าว ได้เลย ดีใจอะตื่นเต้นอะมีเจเปอร์มานอนด้วย
โอเคค่ะทุกคนอยู่ในรายการเอาชีวิตรอดในรถใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาเอาชีวิตรอดจากคุณเฟิร์นนี่ใบขับรถค่ะ
แล้วคืออันตรายคือมีเด็กมาด้วย
ใช่ค่ะ เป็นรายการเอาชีวิตรอดที่น่ากลัวไม่เบาเลยนะคะ
ถูกแล้วเหยียบคันเร่งเบาๆเบา
โอเคขำแล้วหนึ่ง
ๆเคยแบบว่าขับมาบ้างนิดนึงเพราะว่าเรียนมาใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้จับบ่อยไง
อ่า
ก็เลยเออ
โอเค
เหยียบคัน
ไม่
กลัวๆอยู่
เร่งเลย
ยังไม่กระดิกเลยนะคะ
เหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งเลยหน่อย
ตอนนี้นะคะเราออกจากบ้านเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะถึงตลาดประมาณกี่โมงอ่ะ โอ้โหเราหน้าอย่างซีดอ่ะไม่ได้ทาลิปเลยอ่ะกำลังอาบน้ำเสร็จแล้วไอเปอร์ก็มาถึงพอดี
อย่ากลัวนะเฟิร์นทำพวงมาลัยตรงๆ
โอเคค่ะ ซื้อของกันมาเสร็จแล้วเราก็กำลังจะทำกับข้าว เมนูของเปเปอร์มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะเป็นซุปกระดูกหมูใส่ฟักทองแครอทข้าวโพด
อือหือ แล้วของเราล่ะ
สั่งแก๊ปสิครับ
เปิดเลิกแบบว่าใช้ครัวด้วยนะคะ ดูดิ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่มีอะไรเสร็จเลย ต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการกินข้าว แล้วก็น่าจะเลี้ยงดูเจ้าเปอร์กันนะคะทุกคน ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่า ฮัลโหล
ว่า
อ้าวก็เมื่อกี้เห็นโทรมา
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรทำกับข้าวให้เปอร์
ไหนลองลองลองเปิดไฟที่ข่าวเด้
ยังไม่เสร็จ นี่ <laughs> เจ้าของบ้านอยากดูไฟสีขาวค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ใช่ นี่ค่ะคุณเจ้าของบ้านคะ แบบนี้หรือเปล่าที่ที่ต้องการ แล้วทำอะไรเนี่ย นอนแล้วเหรอ ไม่มีถ่ายแล้วเหรอ
มาพักเดี๋ยวออกไปถ่ายอีก
เหนื่อยปะ
บ่
ไปไหนบ้างอะเข้าป่าเหรอ
ใช่
บ๊ายบายบ๊ายบายคนดู
บาย
<laughs> นั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณอาร์มเขานะคะ ก็ไม่นานหรอกไม่กี่วันเนี่ยเขาก็กลับมาแล้ว เพราะว่าคือพี่อาร์มเขาก็เคยไปแบบนานกว่านี้มาแล้วไงที่ trip ปันหยีใน trip ปันหยีที่เขาไปคือไปหลายวันไม่พอทุกคนติดต่อไม่ได้ด้วยตอนที่พี่อาร์มไปปันหยีอ่ะแบบว่าเน็ตมันไม่ถึงอะไรเงี้ยคือเขาก็หายแบบหายว้าบไปเลยแบบวันสองวันแบบว่าไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยรอบนี้ก็เลยแบบไม่เป็นไรนะคะชิวๆอ่ะโอเค วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็เหมือนเดิมมาอัปเดตว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในบ้านหลังนี้อีกบ้าง บ๊ายบายทุกคน
บอกให้รู้รักมากๆเลย จะบอกให้รักได้ไม่เธอเลย ว่าเบบี้น่ารักมากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย มอบเพลง นี้เป็นสื่อแทนใจ ยกให้เธอ
นี่คือแบบถุงใหญ่แล้วก็ได้แค่นั้น
มอบเพลงนี้เป็นสื่อแทนใจ
ซองนี้ก็สามร้อยนะ ได้กี่ห่อก ำลังจะดูอยู่ว่า
ยกให้เธอ
อุ้ยไม่อันนี้มันออกมันเป็นอันดำๆนี่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ได้ออกทีวีไงได้ออกทีวี
นี่ ยิ้มเห็นกล้องแล้วยิ้มโอ้ ก็เห็นตัวเองอะเอาถือกล้องเองด้วยอ่ะอ่ะ โอ้ย Good morning กันทุกคน ตื่นกันแล้ว แล้วนี่ก็คือโรงเรียนหญิงล้วน มีแต่สาวๆนอนกันไปถึงตรงนู้นนะเนาะ ไม่ได้เลยเห็นกล้องไม่ได้เลยคนเนี้ยอ่ะดูทำดูทำ ฉีกขาชกฉีกขาโชว์กล้องเลยอ่ะ วันนี้เฟิร์นจะทำการแพ็คของทั้งวันสบู่สครับ มา
และนี่ก็คือข้าวมื้อแรกของเรา โดยจ้างแม่บ้านคนนี้มาใหม่คนนึง
ยังไม่ได้ส้มตำยังไม่ได้ส้มตำ กินข้าวหรือเปล่าคนเนี้ย อะ
อุ้ยคันเขียวโอเค กินข้าวกันดีกว่าค่ะ ช่วงเวลายามเย็นแล้วก็จะพาเจ้าหมาไปเดินเล่นกัน ไปเร็ว เพราะว่าเพิ่งซื้อสายมาใหม่ จะทำอะไรกันน่ะ
พี่เฟิร์นมาเที่ยวบ้านเหรอ
ขอขออนุญาตมาเที่ยวนะคะ ก็มีแขกรับเชิญนะคะ
ได้ใช่ไหมเนี่ย เอ้าช่องทับช่องทับช่องกัน ทับช่องกัน
รวมดาวปะเนี่ย
สรุปบ้านนี้คือบ้านใคร
รวมดาวช่องเอ้ยดูยูทูบเบอร์เฮาส์ ถึงไหนแล้วพี่แหลน
ยูทูบเบอร์เฮา
อันนี้คือเจ๊ของเรานะครับผมมาคุมคุมคุมโรงงานเหรอวันนี้
ใช่ ใช่คุมโรงงาน อันนี้คือแผนกปริ้นในนี่ค่ะ อะไรปริ้นอะไรอยู่อ่ะอ้าวแล้วเป็นเจ๊ยังไงไม่รู้
อันนี้คือโรงงานเฟอร์นิใบนะครับผม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ พอดีก็ปริ้นชื่อลูกค้าอยู่ค่ะ
อ่าชื่อลูกค้า
ใช่
เสร็จแล้วทางด้านนี้ค่ะ อันนี้คือแผนกตัด bubble แล้วแพ็คสบู่ห่อห่อ bubble ใส่สบู่ แล้วก็ใส่กล่องตามชื่อลูกค้า
เฮ้ย เฮ้ย นี่
หอมมาก
แล้วคนนี้
คนนี้
คนนี้คนนี้
เป็นแม่ครัว
คือแม่บ้าน
แม่บ้าน
อ๋อเป็นแม่บ้าน
นู่น ทำทำอาหารให้
และอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรเนี่ย ไอเด็กน้ำลายเหรอ
อันนี้คือลูกเทพ เรียกลูกค้า
โอ้ยวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายไม่ไหว
มาก
ก็นี่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็คือออเดอร์สบู่สครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนอีกทีหนึง
กราบครับกราบงาม
ใช่มันเยอะมากดูดิหาแบบยาวมาก
ๆยาวแบบแปดกิโลอ่ะ แต่วันนี้พนักงานเยอะด้วยทุกทีทำคนเดียวโอ้ยคิดดูดิพี่พี่เฟิร์นจะเหนื่อยขนาดไหนขนาดวันนี้มาช่วยทำเนี่ย
เดี๋ยวก่อนวันนี้เขาเปิดโลกดิจิตอล
<laughs>
เมื่อก่อนนี้เขาทำไงแบบตอบให้ลูกค้าชื่นใจหน่อยดีว่าแบบเป็นคนที่มุ่งมานะในการทำงานมากขนาดไหน
เออ ใช่เมื่อก่อนนี้จะ
นั่งปริ้นทีละออเดอร์แบบว่าปริ้นชื่อหนึ่งแล้วก็ตัดแบบว่าแยกแยกแยกออกไปแบบว่ากองนี้หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนอะไรเงี้ย
วันนี้มาแบบว่าตรัสรู้เรื่องใหม่คือถ่ายยาว
ใช่คือแบบปริ้นยาวๆแบบนั้นอะไรแบบนี้
ลองหยิบบินหยิบบินมาให้ดูหน่อยบินยาวอะ
หยิบปีนได้ค่ะได้
นาฬิกาสโตร์
แจนแจนนะคะแล้วก็
อันนี้คือส่วนหนึ่ง
นี่
อากู Channel ด้วย
เท่านั้น
<laughs> อันนี้คือใบบินที่ยาวเหยียดที่พี่เฟิร์นเพิ่งทำเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ง
ปริ้นเสร็จเมื่อกี้นี้เยอะมากไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะแบบขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่
<laughs> จริงแบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับ
ใช่โรงงานแล้วคือโรงงานผลิตไม่ทันด้วยอาจจะมีแบบบางช่วงบางตอนที่แบบคือ pre-order ลูกค้าก็ลูกค้าก็น่ารักมากเลยนะแบบรอยอมรอกันแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็คือวันสุดท้ายแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่พี่อาร์มเขาจะกลับมาแล้วนั่นเองเย้ พ่อจะกลับมาแล้วนะรู้หรือเปล่าวันนี้เฟิร์นก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายอัปเดตอะไรมากนะคะเพราะว่าเรื่องราววันนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> วันนี้ก็คือแพ็คของเฟิร์นแพ็คของส่งสบู่เหมือนเดิมตอนนี้ก็คือจะบอกว่าสมาชิกในบ้านไม่มีใครอยู่เหลือน้องรัฐนะคะ <laughs> ใช่เหลือน้องนัทที่ยังอยู่ในบ้านอะคาเดมี่หลังนี้นะคะคนอื่นเขากลับเขาแยกย้ายกันไปหมดแล้วอาป้าคิดถึงพ่อหรือเปล่าฮะไหนแม่คุยหน่อยดิคิดถึงพ่อไหม
เก่งมาก
<laughs> โอ้กว่าจะมาถึงหน้าบ้านได้ <laughs> ก็มันตื่นเต้นนะเด็กนี่นะคะทุกคนครั้งแรกที่เฟิร์นแบบว่าขับรถออกมาข้างนอกแบบนี้เพื่อที่จะมารับพี่อาร์มเหนื่อยบอ
ทำไมอ่ะ ไม่เหนื่อยนั่งเครื่องบิน
โอเคค่ะเราก็จะกลับบ้านกันบ้านกันแล้วนี่คิดถึงพ่อเปล่า
คิดถึงไอ้อ้วน คิดถึงไอ้ตัวอ้วน
อาฟ้าล่ะคิดถึงพ่อหรือเปล่านะ เขารักกันนะคะ
คนดูนั่งดูอะไรกันไปมั่งเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปตัดนะครับ
<laughs>
จบแล้วท้ายคลิป
ใช่แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าถ่ายอะไรไปบ้าง <laughs> จะชอบกันหรือเปล่าอ่ะใช่แล้วชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะเพราะว่าคือพี่อาร์มเขาไม่อยู่หลายวันไงก็กลัวทุกคนแบบคิดถึง
อืม
เอ โอ อะไรเงี้ยเฟิร์นก็ทำเท่าที่เฟิร์นทำได้นะคะทุกคน <laughs> อัปเดตให้ดูบ้านนู่นนี่นั่น
อืม แล้วก็รอติดตามแล้วกันนะครับผม ohana X เอ่อเซนหลังนะครับ
นะ
รอติดตามช่อง ohana ด้วยนะฮะ
ใช่พี่อาร์มแบบ spoil มาว่าสนุกมาก
ใช่
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอเคครับผมตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยที่ทุกคนดูเมื่อกี้นี้ก็เป็น vlog ที่น้องเฟิร์นได้ถ่ายเอาไว้เมื่อสี่วันห้าวันที่แล้วนะครับผมตอนที่ผมไปอยู่ศรีสะเกษนะครับปัจจุบันนี้เรากลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องปัจจุบันแล้วกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องดำครับผม ห้องทำงานของผมเองนะครับนี่ก็มีเตียงเอ่อเสื้อผงเสื้อผ้าน้องเฟิร์นเอาทำไว้ให้นะครับน้องเฟิร์นต้องไปใช้ห้องน้ำข้างล่างนะครับผมผมใช้ห้องน้ำข้างบนแยกห้องน้ำมันใช้เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปครับผมกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้กันว่าผมติดหรือเปล่ามีเชื้อจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่มีอัปเดตหน่อยนึงนะครับปกป้องเขาจะเป็นคนคุยกับน้องๆฝึกงานนะครับผมก็อัปเดตมาว่าไอเด็กคนนั้นชื่อชื่ออะไรผมยังจำชื่อมันไม่ได้เลยจริงๆผลตรวจมาให้ดูครับผมนี่ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าแบบฟอร์มแบบฟอร์มคัดกรองตรวจโควิดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ผลตรวจออกมาว่าไม่พบเชื้อครับเบื้องต้นยังไม่พบนี่ป้องบอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบเชื้อรอยืนยัน พี ซี อาร์ สองทุ่มตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมต้องรอถึงสองทุ่มถึงจะรู้ว่ามันติดหรือว่าไม่ติดถ้าเกิดมันติดผมก็ต้องมารู้อีกทีว่าผมติดกับมันหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่มีเชื้อมันไม่ติดผมก็ไม่ติดแสดงว่าไอ้เครื่องนั่นที่แยงจมูกมั่วแล้ว ที่ผมแยงกันมาตลอดโอ้งงโอ้ปวดหัวเลยอ่ะยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าผมหรือทุกคนที่อยู่ในออฟฟิศ ohana ไม่มีใครมีโควิดเลยก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกันนะครับยังไงผมก็อยากฝากทุกคนนะครับผมยังอย่าเพิ่งการ์ดตกกันนะครับเออเราแวดระวังไว้ให้ดีนะครับผมใส่แมสล้างมือให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะอันตรายกว่าเมื่อก่อนอีกนะครับยังไงก็เดี๋ยวเตือนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้อาจจะเป็นโควิดและก็หายภายในคลิปเดียว <laughs> ยังไงก็คิดถึงทุกคนนะครับผมฝากติดตาม ao ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ohana ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ao ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โย่